สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ไม่ได้ลงคลิป ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ กำลังเร่งงานซ่อมอยู่นะครับ งานซ่อมเยอะนะครับ เยอะมาก ก็ทยอยนะครับ ทยอยอะไรง่ายก็ทำก่อน เพราะว่า เวลาทุกนาทีมีค่านะครับ วันนี้นะครับ พอมีเวลาว่างแวบๆนะครับ ก็เลย เอา แอมตัวนี้นะครับ มาซ่อมให้ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครใช้อยู่ และเป็นอาการแบบนี้นะครับ ยี่ห้อนะครับ ตามนี้นะครับ รุ่นตามนี้นะครับ เผื่อใครใช้อยู่แล้วมีอาการเหมือนกันนะครับ จะได้เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ อาการอะไรนะครับ ไม่ดังหนึ่งข้างนะครับ ไม่ดังหนึ่งข้างนี่ อาการยากนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอะไรมันเสียนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็สลับสายสัญญาณก่อนนะครับ สลับสายสัญญาณก่อนนะครับ สลับสายสัญญาณซ้ายขวาให้แน่ใจว่า สายสัญญาณไม่เสียแน่นอนนะครับ แล้วก็สลับลำโพงนะครับ เคยบอกไปคลิปที่แล้วนะครับ อย่าเพิ่ง มองว่าแอมเสียนะครับ ให้ สลับพวกสายสัญญาณสายลำโพงนะครับ จนแน่ใจว่า power เสียแน่นอนนะครับ จนแน่ใจว่า power เสียแน่นอน ก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเปิดฝาเครื่องนะครับ เปิดฝาเครื่องออกมานะครับ ดูด้วยตาเปล่านะครับ ดูด้วยตาเปล่านะครับ ลักษณะการดีไซน์นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับ เอ่อ โลเยนตระกูล S นะครับ น่าจะเป็นโลเยนตระกูล S นะครับ ที่ที่วางซิงค์ คว่ำลงแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ข้างล่างนะครับ เปิดได้นะครับ สะดวกสบายมากนะครับ เวลาซ่อม นี่นะครับ ข้างล่างเปิดฝาได้นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนพวกคาปาเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับ ซ่อมง่ายนะครับ รุ่นนี้ซ่อมง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อาการไม่ดังหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะบอกวิธีเอามิเตอร์นะครับ วัด วัดสัญญาณเสียงเอาพุตนะครับ เพราะว่าบางทีเราเรา อาจจะยังไม่มีลำโพงนะครับ เพราะว่าบางทีลำโพงอยู่ไกลเราไม่มีสายลำโพง อาจจะใช้มิเตอร์วัดก็ได้นะครับ ว่าเสียงออกหรือยังนะครับ เดี๋ยวจะสอนวันนี้จะสอนวิธีวัดสัญญาณเสียงด้วยมิเตอร์นะครับ อ่ะนะครับ มาดู ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ เหมือนทั่วๆไปนะครับ เหมือนทั่วๆไป แต่ว่าสายปลั๊กนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้สายดีๆไปเลยนะครับ เพราะว่า อันนี้น่าจะ น่าจะสายมันขาดแหละนะครับ เขาเลยทำมาแบบนี้นะครับ ถ้ามาจากไอ้ประกอบใหม่ๆจริงๆไม่ไม่น่าจะ มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับ วัดยังไงนะครับ วัดสัญญาณเสียงยังไงนะครับไม่ดังหนึ่งข้างนะครับ วัดยังไงวัดตรงไหนนะครับก่อนอื่นนะครับ ตั้งมิเตอร์นะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ เห็นไหมครับตรงนี้ไหมครับสิบนะครับเป็นเป็นย่านของ เอ ซี นะครับย่านของ เอ ซี โวลต์นะครับ ตั้งไปที่ ตรงตรงนี้นะครับสิบเห็นไหมมันจะเขียนว่ายี่สิบสอง ดี บี นะครับยี่สิบสอง ดี บี ก็อาจจะรับได้ ประมาณยี่สิบสอง ดี บี นะครับซึ่งซึ่งถ้าสัญญาณมันแรงมากๆก็ เราก็บิดขึ้นมาห้าสิบก็ได้นะครับ เข็มมันก็จะกระดิกน้อยลงนะครับแต่ถ้าเราบิดมาสิบปุ๊บ มันก็จะกระดิกเยอะ นะครับเดี๋ยวเทสให้ดูนะครับจะจะนะครับ ว่าใช้มิเตอร์ วัดสัญญาณเสียงวัดยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดเครื่องนะครับสัญญาณสัญญาณเสียบเข้าแล้วนะครับแน่นอนนะครับ สัญญาณเสียบเข้าแล้วนะครับซ้ายขวานะครับ ตอนนี้เสียงรีเลย์ต่อแล้วนะครับเสียงรีเลย์ต่อแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาเช็คว่าข้างไหนมันดังนะครับมาเช็คว่าข้างไหนมันดังนะครับก็คือ ฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้ก่อนนะครับมิเตอร์สามารถสลับได้นะครับไม่จำเป็นต้อง เอ่อใส่แดงกับแดงดำกับดำนะครับตอนนี้ เพราะว่าเราตั้งย่าน ตั้งย่าน เอ ซี นะครับย่าน เอ ซี ก็คือ เป็นเป็นย่านที่วัดไฟ เอ ซี นะครับสายสลับกันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟ เอ ซี นะครับนี่นะครับ นี่นะครับทีนี้ก็ เร่งวอลุ่มนะครับลองเร่งวอลุ่มดูนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะ สังเกตเข็มที่มิเตอร์นะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับนี่ผมเร่งแล้วนะครับนี่ เร่งวอลุ่มจนสุดนะครับไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้าย มิเตอร์มาตัวนี้นะครับมาฝั่งนี้บ้างนะครับ ย้ายมิเตอร์มาฝั่งนี้ ย้ายเข็มมิเตอร์มามาเสียบฝั่งนี้นะครับทีนี้ก็ ลองเร่งเสียงฝั่งนี้ดูนะครับ นะเห็นไหมครับ นี่คือฝั่งที่มันดัง นี่คือฝั่งที่มันดังนะครับ นี่คือฝั่งที่มันดัง นี่ มันจะเป็นมันจะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าใคร เวลาซ่อมนะครับเอามิเตอร์วัดก็ได้นะครับว่าเสียงออกลำโพงหรือยังนะครับต้องตั้งย่านนี้นะครับย่านประมาณนี้นะครับทีนี้ ถ้าบิดมาห้าสิบล่ะนะครับจำไว้นะครับว่า ถ้าเราตั้งประมาณสิบมันก็จะขึ้น ขึ้นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับทีนี้ก็จะตั้งมาที่ห้าสิบดูนะครับ เข็มมันก็จะขึ้นแต่ว่าขึ้นน้อยนะครับ นี่นะครับ ตั้งที่ห้าสิบนะครับ มันก็จะ คือคล้ายๆกับตั้งห้าสิบมันก็จะทำให้เข็ม แสดงผลน้อยลงนะครับเพราะว่ามันจะคูณเข้าไปนะครับแต่ว่า ตั้งไหนก็ได้นะครับส่วนใหญ่ผมจะตั้งที่สิบนะครับตั้งที่สิบ ตั้งที่สิบประมาณนี้นะครับมันจะได้ดูว่า เข็มมันจะได้ขึ้นเร็วๆหน่อยนะครับนี่นะครับ อันนี้คือสัญญาณ น่าจะแรงมากนะครับตอนนี้ ลดวอลุ่มลงสักหน่อยนะครับ นี่คือการนะครับนี่คือการใช้มิเตอร์ วัดสัญญาณ output นะครับวัดสัญญาณเสียงนี่แหละนะครับตอนนี้ฝั่งนี้ดังนะครับ ฝั่งนี้ดัง โดยที่ไม่ต้องเอาลำโพงใส่ก็รู้นะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับที่เราวัดที่แรกเนี่ยนะครับ มิเตอร์ก็จะพังๆหน่อยเมื่อไหร่จะได้ซื้อใหม่ก็ไม่รู้นะครับ ลองอีกทีนะครับ ปรากฏว่านะครับไม่ดังนะครับตามที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ไม่ดังจริงๆด้วยหนึ่งข้างนะครับทีนี้ เราก็มาดูฝั่งที่มันไม่ดังกันนะครับมาลงรายละเอียดนะครับว่า มันเป็นเพราะอะไรนะครับ มันเป็นเพราะอะไร ก็สังเกตด้วยตาเปล่านะครับ สังเกตด้วยตาเปล่าว่า มันมีอะไรผิดปกติไหมนะครับอย่างเช่นฟิวขาดไหมนะครับหรือ อะไรต่างๆนะครับมีรอยไหม้หรือเปล่าทุกอย่างนะครับเกี่ยวข้องกันหมดเราต้อง ละเอียดและรอบคอบนะครับ ละเอียดและรอบคอบทีนี้ ก็จากที่เห็นนะครับฝั่งนี้นะครับที่ไม่ดังนะครับเราวัดเราวัดที่ปลายทางมันไม่ดังนะครับปลายทางก็คือตรงขั้วที่ออกที่จะออกไปลำโพงเลยนะครับมันไม่ดังทีนี้ เท่าที่ดูนะครับฟิวไม่ขาดนะครับ ฟิวไม่ขาดทีนี้ เราก็ลองนะครับลองมาวัดที่ต้นทางดูนะครับเพราะว่า ก่อนที่เสียงมันจะออกไปขั้วลำโพงได้นะครับมันก็จะต้องไปผ่านรีเลย์ก่อนนะครับมันไปผ่านรีเลย์ก่อนนะครับแต่ว่าทำไม รีเลย์ต่อปกตินะครับเครื่องนี้นะครับรีเลย์ต่อปกติแต่ว่า เราไม่รู้ว่าเสียงมันไปถึงรีเลย์หรือเปล่านะครับ เอาสายสีดำนะครับจับ ground นะครับจับ ground ก็คือ ground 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 ก็เอาเอาตรงนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ จับ ground ที่ supply ก็ได้นะครับนี่ หรือไม่ก็ขั้วสีดำนะครับขั้วสีดำของลำโพงนะครับ ของฝั่งนี้นะครับขั้วสีดำของฝั่งนี้นะครับก็คือตรงนี้นะครับโอเค ผมจับที่สีดำนะครับทีนี้ มิเตอร์เรานะครับก็ตั้งไว้ที่เดิมนี่แหละนะครับตั้งไว้ที่เดิมคือคือตั้งไว้ที่สิบนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ให้เห็นเฉพาะเข็มทีนี้ เราลองเร่งเสียงนะครับเร่งเสียงแล้วก็ มาวัดที่ ขาขาลำโพงดูนะครับขาลำโพงขาเอาของลำโพงที่จะไปใช้งานนะครับ ขาน่าจะอยู่น่าจะสายสีขาวตรงนี้นะครับนี่นะครับอ๋อใช่ครับสายสีขาวนี่แหละ สายสีขาวก็คือขาขาเอาพุตของลำโพงที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ ขาที่มี R ตัวสีขาวมาต่อร่วมกันนะครับ อาร์ ห้า วัตต์ตัวสีขาวมาต่อร่วมกันนั่นคือขาเอาที่จะไปใช้งานนะครับ เราก็วัดตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เสียงมันดังนะครับมันออกจากบอร์ดไดไปแล้วนะครับนี่นะครับทำไมมันไปไม่ถึง ขั้วลำโพงนะครับทำไมมันไปไม่ถึงขั้วลำโพงนะครับ อาการนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นี่นะครับมิเตอร์นะครับสำคัญมากนะครับคือใครจะ ซ่อมนะครับสำคัญมากต้องใช้มิเตอร์ให้เป็นนะครับและต้องเข้าใจการตั้ง การตั้งย่านนะครับย่านวัดต่างๆนะครับไปดูในคลิปที่เขาสอนใช้มิเตอร์นะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนวัดวัดสัญญาณนะครับวัดสัญญาณเสียง output นะครับ ตรงนี้นะครับมีเสียงนะครับนี่ นี่มีเสียงแน่นอนอันนี้เดี๋ยวลด volume ก่อนมันแรงมากนะครับ นี่นะครับ ดังแน่นอนนะครับแต่ทำไมมันไปไม่ถึงขั้วลำโพงนะครับ ก็สันนิษฐานได้อย่างเดียวนะครับคือ รีเลย์ ละลายนะครับหรือ หน้า contact มัน arc นะครับหน้า contact มัน arc แล้วมันมันไม่สามารถนะครับ ส่งผ่านเสียงตรงนี้ไปขั้วลำโพงได้นะครับ นี่คือข้อสันนิษฐานทีนี้ แกะออกมาเลยนะครับแกะรีเลย์ข้างที่มันไม่ดังเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็ตามสายสี เออมันใช้สายสี อ่านี่สายสีเขียวนะครับสายที่จะออกไปหารีเลย์นี่แหละนะครับสาย output ที่จะไปหารีเลย์นี่แหละนะครับนี่ เราก็ตามสายสีเขียวไปเลยนะครับว่าสายสีเขียวมันไปเข้ารีเลย์ตัวไหนนะครับ ก็ใช้มิเตอร์วัดสัญญาณไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับใช้มิเตอร์วัดสัญญาณไปเรื่อยๆทำไมมันไปไม่ถึงนะครับ รีเลย์ต่อปกติแต่ สัญญาณเสียงผ่านไม่ได้เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวแกะรีเลย์ออกมานะครับอาการนี้รีเลย์เสียแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รีเลย์เสียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะเอาคลิปแล้วก็เทคนิคนะครับ มาให้ เอฟ ซี ได้เรียนรู้กันนะครับวันนี้เอาเทคนิคการวัดสัญญาณเสียงไปนะครับ เอาเทคนิคการวัดสัญญาณเสียงไปโดยใช้มิเตอร์เข็มธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับ เดี๋ยวถอดรีเลย์ออกมานะครับทำไมมันไม่ต่อนะครับทำไมเสียงมันผ่านไม่ได้โอเคถอดสักครู่ ตัดตัดขั้นตอนมาที่ เปลี่ยนรีเลย์นะครับ ผมเปลี่ยนรีเลย์เสร็จแล้วนะครับปรากฏว่าปิดงานนะครับ ปิดงานแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกว่า เสียอาการยังไงนะครับเดี๋ยวมาดู ก่อนนะครับเดี๋ยวมาวัด วัดสัญญาณเอาพุตมันก่อนนะครับเมื่อตอนที่ ที่เราเอ่อก่อนที่จะเปลี่ยนรีเลย์นะครับเราวัดข้างหนึ่งมันไม่ดังใช่ไหมทีนี้ เปลี่ยนรีเลย์เข้าไปแล้วนะครับ ก็เร่ง volume นะครับ นี่นะครับ ดังแน่นอนนะครับเอาลำโพงใส่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเอาเสียงเพลงเข้าไปในคลิปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่นะครับข้างนี้ก็ดังแล้วนะครับ ข้างนี้ก็ดังแล้ว ปรากฏว่าปิดงานนะครับรีเลย์ รีเลย์หน้า contact ไม่ต่อนะครับสรุปคือรีเลย์เสียนี่แหละนะครับแต่ดูสภาพนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพก่อน นะครับ ดูสภาพก่อนนะครับ คือ มันผิดรูปนะครับมันผิดรูปมัน เข้าใจว่ามันคงร้อนจัดนะครับเวลาใช้งานหนักๆนะครับเพราะว่ารีเลย์พวกนี้ก็ คุณภาพมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานหนักๆนะครับนี่ สัญญาณมันจะวิ่งผ่านเส้นสีขาวๆนะครับนี่เส้นสีขาวๆมานะครับ แล้วก็มาต่อกับตรงขานี้นะครับ มันจะต่อเข้ามาอย่างนี้ทีนี้ มันคงร้อนจัดนะครับร้อนจัดจน จนหน้า contact มัน arc นะครับมันก็เลยคือรีเลย์มันต่อปกติแต่เสียงมันผ่านไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู อาการนี้ก็ไม่ไม่พบบ่อยเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นไปได้นะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ คือ อาการไม่ดังนะครับมันมันก็อย่างนี้แหละนะครับมันเดาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าเดานะครับอย่าเดา และก็อย่าโทรมาถามผมว่าอะไรเสียนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีอาการไม่ดังมันเสีย มันเสียคนละอาการมันเสียคนละแบบนะครับ นี่ หน้า contact arc นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูชัดๆ นี่เห็นไหมครับ มันดำนะครับ มันดำแล้วนะครับก็เลยมันเป็นเขม่าอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นเขม่าอยู่ตรงนี้นะครับมันก็เลย ไม่ต่อนะครับ มันก็เลยไม่ต่อมาขั้วนี้นะครับเสียงมันจะมาขั้วสีขาวนะครับมาขั้วสีขาว แล้วพอรีเลย์มันต่อแป๊กนะครับมันจะมาต่อกับตรงนี้นะครับนี่ แต่เสียงมันผ่านไม่ได้เพราะว่า หน้า contact มัน arc นะครับหน้า contact มัน arc อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับสรุปนะครับ เครื่องนี้นะครับ รีเลย์ หน้า contact arc นะครับ รีเลย์ arc กับละลาย ไม่เหมือนกันนะครับละลายก็คือ มันจะละลายติดกันเลยนะครับเหมือนเราไปเชื่อมนะครับ เหมือนเราเชื่อมติดกันไว้นะครับนี่คือหน้า contact ละลายนะครับอาการนี้ก็มีนะครับหน้า contact ละลายจะเกิดอาการอย่างเช่นนะครับเปิดเครื่องขึ้น มันจะมีตุ๊บออกลำโพงนะครับ เพราะว่า มันไม่หน่วงนะครับมัน มันต่อให้เลยนะครับเหมือนเราไม่ได้ใส่รีเลย์ยังไงอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเปิดเครื่องปุ๊บมันจะมีเสียงตุ๊บออกลำโพงนิดนึงนะครับ ซึ่งตอนนั้นแหละคือไฟ ดี ซี จากบอร์ดนะครับมันไม่เคลียร์ นะครับมันก็เลย มีไฟกระเพื่อมออกไปที่ลำโพงมันก็เลยเสียงตุ๊บประมาณนี้นะครับถ้าถ้ารีเลย์ละลายมันจะเป็นอาการแบบนี้แหละ แต่ถ้าตัวนี้นะครับ คืออย่างเช่นเครื่องนี้นะครับมันไม่ละลายนะครับ มัน arc นะครับมัน arc และเสียงนะครับผ่านไม่ได้นะครับ ผ่านหน้า contact ไม่ได้มันก็เลยไม่ออกมาตรงนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เอาหลักการนี้ไปใช้ได้กับทุกเครื่องนะครับเอาหลักการนี้ไปใช้ได้กับทุกเครื่องนะครับโดยใช้แค่มิเตอร์ตัวเดียวนะครับ โดยใช้แค่มิเตอร์ตัวเดียวก็สามารถปิดงานได้ นะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยววันข้างหน้านะครับจะหาคลิปดีๆอาการง่ายๆมาฝากนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนสายให้เขาอีกนะครับเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนสายอีกก็ งานซ่อมเยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ งานซ่อมแต่ละอย่างนะครับ คือ มีแต่หนักๆนะครับ นี่นะครับ หลายเครื่องนะครับ นี่คือเคลียร์ไปแล้วบางส่วนนะครับนี่คือเคลียร์ไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ วันหนึ่งถ้าอาการยากจริงๆก็ทำได้แค่เครื่องเดียวสองเครื่องนะครับ คือถ้าได้แกะแล้วนะครับ ก็พยายามทำให้มันเสร็จเพราะว่าการที่แกะแล้วทำทำไม่จบหรือปิดงานยังไม่ได้นะครับโอกาสที่จะจับขึ้นมาทำอีกนะครับมันจะยาก เพราะจะต้องทำอย่างอื่นไปเรื่อยๆนะครับอะไรที่ง่าย เราต้องจับมาก่อนนะครับอะไรที่ยากๆเราก็ต้องเอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ ก็ทยอยเคลียร์นะครับใครที่จะส่งมาก็อย่าพึ่งนะครับ ก็ขอเวลาสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ทักทักมาถามผมก่อนก็ได้นะครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรผมมาถามผมก่อนก็ได้ว่าตอนนี้ว่างหรือยังนะครับว่างหรือยังถือถ้าใครไม่รีบนะครับ ก็ส่งมาเลยนะครับส่งมาเลย แอดไลน์ที่เบอร์โทรผมแล้วก็ ขอที่อยู่ผมนะครับส่งมาเลยแต่ว่าช้าหน่อยอย่าว่ากันนะครับเพราะว่างานมันแน่นอยู่นะครับโอเคขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง